หญิงสาวมุสลิมที่สวยงามกำลังอาบน้ำอยู่ในสระ ทันใดนั้น กษัตริย์แห่งกาลเวลาก็มาถึงสระ เมื่อกษัตริย์เห็นหญิงสาวที่สวยงามเช่นนั้นในสระ น้ำลายของกษัตริย์ก็ไหลออกมา กษัตริย์พูดว่าหญิงสาวจงออกมาจากสระเราอยากเห็นเจ้า หญิงสาวตอบว่า กษัตริย์ผู้ทรงเกียรติข้าออกไปไม่ได้ เพราะร่างกายของข้าไร้เสื้อผ้า กษัตริย์ตอบกลับว่าไม่ว่าจะอย่างไร วันนี้เราจะต้องเห็นเจ้าให้ได้ แล้วกษัตริย์ทำอะไรกับหญิงสาวมุสลิมคนนั้น มาดูกันต่อไป ในวิดีโอวันนี้ บิสมิลลาห์ ฮิโรชิมา อิรัก ความเงียบสงัดของกลางคืนยังมาไม่ถึงเต็มที่ แต่ภายในปราสาทกลับเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายประหลาด เบื้องหลังหอคอยสูงของวังมีคบเพลิงส่องสว่าง และในอากาศมีความหนักอึ้งบางอย่าง ราวกับเป็นลางบอกเหตุของบางสิ่งยิ่งใหญ่ ผู้คนพูดคุยกันด้วยเสียงกระซิบ วันนี้อารมณ์ของกษัตริย์ดูแปลกไป ว่ากันว่าในตอนบ่ายเขาได้เห็นภาพประหลาดบางอย่าง นี่คือช่วงเวลาที่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า เรื่องราวนี้จะสิ้นสุดลงที่ใด แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน เสียงกระซิบในคืนนั้นอาจกลายเป็นเสียงกรีดร้องในวันถัดมา บนโลกนี้ บางเรื่องเล่ามีพลังเปลี่ยนแปลงผู้ฟังได้ และนี่คือเรื่องราวที่มีทั้งลูกสาวผู้บริสุทธิ์ กษัตริย์ผู้โหดร้ายและคำอธิษฐานของบิดาที่กำลังจะเผชิญหน้ากัน เป็นฤดูร้อน แผ่นดินดูราวกับกำลังละลายและอากาศร้อนอบอ้าว กษัตริย์ฮินดูที่มีนามว่าราชาวีเรนทราสิงห์กำลังกลับมาจากการล่าสัตว์พร้อมทหารนับสิบ เหงื่อผุดบนหน้าผากริมฝีปากแห้งและในดวงตา ยังคงมีประกายแวววาวอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา ทันใดนั้นเขาก็พบสระน้ำขนาดใหญ่ตรงหน้า น้ำในสระเป็นประกายและรอบด้าน กิ่งก้านของต้นไม้ยืนหยัดอย่างสง่างามในสายลมสระนี้เป็นสถานที่สำหรับหญิงสาวในหมู่บ้าน แต่สำหรับกษัตริย์นี้ไม่ใช่อุปสรรคใดๆ ทหารหยุดม้า กษัตริย์สูดลมหายใจลึกแล้วพูดว่า ดูสิ น้ำที่นี่ช่างใสสะอาดยิ่งนัก ข้าจะดื่มเดี๋ยวนี้เลย แต่เมื่อเขาก้าวไป เขาก็เห็นว่ามีหญิงสาวหลายคนกำลังอาบน้ำอยู่ในสระ ก้าวเท้าของเขาหยุดลง แต่ในแววตากลับปรากฏความหลงใหลอีกแบบหนึ่ง หญิงสาวทั้งหลายตกใจและรีบวิ่งขึ้นฝั่งอย่างรวดเร็ว พวกนางห่อกายตัวเองและรีบออกไปจากสระ แต่มีเพียงหญิงสาวคนหนึ่งเท่านั้นที่ยังคงนั่งอยู่ในน้ำ เส้นผมสีดำเปียกชุ่มยาวถึงไหล่ของนาง ลอยอยู่บนผิวน้ำและในดวงตามีประกายประหลาด เป็นทั้งความกล้าหาญและความหวาดกลัวผสมกัน กษัตริย์ก้าวลงจากม้าแล้วเดินไปยังริมสระ ทำไมเจ้าไม่ออกมา น้ำเสียงของเขามีทั้งคำสั่งและทันใดนั้น หญิงสาวก็หลบสายตาลง ที่นี่เป็นที่สำหรับหญิงสาวอาบน้ำ ชุดของข้าไม่เหมาะที่จะออกมาต่อหน้าชายแปลกหน้า กษัตริย์ยิ้มออกมา รอยยิ้มที่มักเป็นสัญญาณแห่งภัยสำหรับผู้คน ข้าเป็นกษัตริย์ คำสั่งของข้าคือเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ แววหวาดกลัวปรากฏบนใบหน้าของหญิงสาว แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ข้าเป็นมุสลิม ในศาสนาของข้าการคลุมกายคือข้อบังคับ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ขอได้โปรดปล่อยข้าไป เมื่อได้ยินประโยคนั้น คลื่นความชั่วก็แล่นในใจของกษัตริย์ และการตัดสินใจที่เขาทำในวินาทีนั้น จะกลายเป็นบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา กษัตริย์ส่งสัญญาณมือให้ทหารถอยออกไป แล้วก้มลงพูดว่า วันนี้ถ้าเจ้าออกมา พรุ่งนี้เจ้าจะอยู่ในวังของข้า เป็นนางบำเรอของข้า หัวใจหญิงสาวเต้นแรงขึ้น แต่เธอตัดสินใจในทันทีว่าศึกนี้จะชนะด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยกำลังร่างกาย มหาราช หากข้าออกมา ตอนนี้ทหารเหล่านี้ก็จะเห็นข้าเช่นกัน พรุ่งนี้ข้าจะไปยังวังของท่านเอง กษัตริย์หลับตาแล้วจ้องเธอ คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วหัวเราะออกมา ดี เราจะได้เห็นว่าพรุ่งนี้เจ้าจะมาหรือไม่ แล้วก็ขี่ม้าออกไป กลับถึงบ้านหญิงสาว เล่าเรื่องทั้งหมดให้บิดาฟัง บิดาของนางเป็นชายยากจนในหมู่บ้าน แต่มีศรัทธามั่นคงเมื่อได้ฟังก็เงียบไป จากนั้นทำวูดู ปูเสื่อสวดมนต์และร้องไห้ภาวนาต่ออัลลอฮ์ทั้งคืน โอ้ พระผู้เป็นเจ้า ขอมอบเกียรติของลูกสาวข้าไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ โปรดชี้นำเจ้านายผู้โหดร้ายนั้น หรือปกป้องเราจากเขา ในยามดึกเมื่อหมู่บ้านหลับไหล ชายผู้ศรัทธาก็ตัดสินใจบางอย่าง การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาและลูกสาวตลอดไป เขาไม่รู้เลยว่าสายตาของกษัตริย์ได้ละจากสระแล้วจับจ้องตรงไปยังลูกสาวของเขาแล้ว และเมื่อหัวใจของทรราชตั้งมั่นในสิ่งใด เขาสามารถเผาผลาญทั้งอาณาจักรเพื่อให้ได้มันมา ยามเช้าแสงอาทิตย์ย้อมกำแพงวังเป็นสีชมพูอ่อน แต่ในดวงตาของกษัตริย์วีเรนทราสิงห์ไม่มีแม้เงาแห่งการนอนหลับ ทั้งคืนเขาเอาแต่จดจำใบหน้าของหญิงสาวที่นั่งอยู่ในสระ เส้นผมสีดำสายตาที่ก้มต่ำและสิ่งนั้น ที่รอคอยดาบและเกียรติศักดิ์ เขาบอกกับมหาราชว่าวันนี้นางจะมา ข้าได้สั่งไว้แล้วว่าพรุ่งนี้จงมาปรากฏกายในวัง กษัตริย์กำลังเอนกายอยู่บนบัลลังก์ทองคำ ผ้าม่านหลากสีห้อยระย้าตามผนังท้องพระโรง กลิ่นน้ำนมลอยอบอวลในห้อง แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เมื่อใจของทรราชจดจ่อกับผู้ใด เขาก็พร้อมจะเผาโลกทั้งใบเพื่อได้ครอบครอง และวันนี้ทุกกลลมหายใจในวังกำลังรอคอยหญิงสาวผู้นั้น เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงวศิรคารก้าวเข้ามาเบาๆ มหาราช หากพระองค์อนุญาตข้าจะจัดการกิจการในท้องพระโรงแทน กษัตริย์ยกมือขึ้นทำสัญญาณให้เงียบ วันนี้ข้ารอเพียงแขกผู้เดียวเท่านั้น ทหารยืนเฝ้าอยู่หน้าท้องพระโรง แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไปยิ่งเพิ่มความร้อนรนในใจของกษัตริย์ ดวงอาทิตย์ลอยกลางฟ้าแล้วแต่นางก็ยังไม่มา นี่คือช่วงเวลาที่นอกจากการรอคอยแล้ว ความหยิ่งทะนงก็พลันตื่นขึ้น และเมื่อศักดิ์ศรีของทอราชถูกท้าทาย การตัดสินใจของเขาย่อมกลายเป็นเลือด กษัตริย์เรียกทหารสองคนเข้ามาไปตามนางมาให้ได้ กษัตริย์กำลังเรียกเจ้า หากไม่มาพรุ่งนี้เราจะลากเจ้ามาเอง ทหารมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้าน ระหว่างทางพวกเขาถามผู้คนรอบสนาม ในที่สุดหญิงชราก็ชี้บอกนางเป็นลูกสาวของผู้ศรัทธา พวกเขาอยู่ที่มุมหมู่บ้าน ทหารจึงหาบ้านของนางพบ บ้านดินหลังเล็กมีผ้าม่านปิดที่ประตู ภายในมีชายชราผู้อ่อนแรงแต่มากด้วยศรัทธานั่งอยู่ เขาคือบิดาของหญิงสาว กษัตริย์ส่งคำสั่งเรียกลูกสาวเจ้า ทหารกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว หากพรุ่งนี้ไม่มาจำไว้ว่าเราจะพาไปด้วยกำลัง ในดวงตาของบิดาชราฉายแววหวาด กลัวชั่วขณะ แต่แล้วเขาก็ถอนหายใจลึกพลางพูดว่าลูกสาวของข้าถูกคลุมกายเสมอ จงบอกกษัตริย์นี่เป็นไปไม่ได้ ทหารหัวเราะเยาะและขู่ก่อนจะจากไป แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าคืนนั้นจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น การตัดสินใจที่จะลุกลามดุจไฟเผาไหม้ไปทั่วอาณาจักร ยามเย็นกำลังคล้อยลง ตะเกียงถูกจุดตามตรอกหมู่บ้าน ผู้ศรัทธานั่งลูกสาวให้นั่งใกล้ๆ ลูกเอ๋ย เราต้องออกจากหมู่บ้านนี้แล้ว หญิงสาวถามด้วยความตกใจ แล้วเราจะไปที่ใด เราไม่รู้แน่ แต่การอยู่ที่นี่คืออันตราย คืนนั้นดวงจันทร์ซ่อนอยู่หลังเมฆ ในความมืด พวกเขาค่อยๆปิดประตูบ้านแล้วออกมา ในมือมีเพียงถุงผ้าเล็กๆใบหนึ่งที่บรรจุเสื้อผ้าไม่กี่ชุด และคัมภีร์อัลกุรอาน ทั้งสองไม่รู้เลยว่าก่อนรุ่งเช้าจะเกิดสิ่งใดขึ้น ข่าวการหายตัวไปของพวกเขากำลังจะแพร่สะพัดออกไป และความโกรธของกษัตริย์จะทำให้แม้แต่แสงเช้ากลายเป็นความมืดมน เช้าวันถัดมากษัตริย์นั่งรอบณบัลลังก์ แต่วะซีระเอกมากระซิบว่า มหาราช พวกเขาหนีออกจากบ้านแล้ว ชาวบ้านบอกว่าพวกเขาออกไปตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อได้ยินเช่นนั้น ใบหน้ากษัตริย์ก็แดงก่ำด้วยโทสะ เขาคำรามส่งทหารออกไป ประกาศไปทั่วอาณาจักร ใครก็ตามที่บอกเบาะแส ผู้ศรัทธาและลูกสาวของเขาจะได้รับทอง1 กิโล ประกาศดังไปพร้อมเสียงกลองทั่วทุกหมู่บ้าน ทหารควบม้าถามไถ่ผู้คนตามตรอกซอกซอย แต่ไม่พบร่องรอยใดๆ การค้นหาในตอนนี้ไม่ใช่เพียงการค้นหาอีกต่อไป แต่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี และในศึกนี้เหตุผลมักดับสิ้น กษัตริย์ส่งสายข่าวไปแม้กระทั่งนอกชายแดน แต่หญิงสาวและบิดาราวกลับหายไปในดิน หรือกลายเป็นลมควัน ในขณะนั้นเอง กษัตริย์ฝัน ประหลาด ฝันเห็นกระท่อมเล็กริมฝั่งแม่น้ำ ข้างในมีชายชรา หนวดเคราสีขาว และหญิงสาวผู้ดูอ่อนแอ แต่บนใบหน้ายังมีความสงบสุข ชายชรายกมืออธิษฐาน กษัตริย์สะดุ้งตื่นทันที เต็มไปด้วยเหงื่อ หายใจหอบถี่ รุ่งเช้าเสียงกองทัพดังก้องในป้อมปราการ กษัตริย์มหินทรสิงห์ยืนอยู่ไม่ได้นั่งบนบัลลังก์ ในดวงตาของเขามีประกายแบบเดียวกับตาของสิงโตเมื่อเจอเหยื่อ หญิงคนนั้นจะหนีจากเราได้อย่างไร โดยไม่เข้าวัง วะซิรคาน เอ่ยเบาๆ มหาราช เรื่องนี้จบแล้ว ไม่มีข้อสงสัยอีก กษัตริย์เงียบลง แต่แววตากราดเกรี้ยว ในอาณาจักรนี้คำสั่งของข้าคือกฎหมาย การกล้าหลบหนีคือการท้าทาย เมื่อความหยิ่งผยองของทรราชถูกกระทบ เขาไม่มองหาความยุติธรรม เขามองหาเพียงเหยื่อ กษัตริย์ออกคำสั่งเตรียมทหาร วันนี้จะไม่มีหมู่บ้านหรือกระท่อมใดซ่อนพวกเขาได้ อีกด้านหนึ่งผู้ศรัทธากับลูกสาวนั่งอยู่บนเกวียนวัว เส้นทางนั้นแปลกตา แต่ในใจมีเพียงอัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง หญิงสาวเอ่ยเบาๆ บัดนี้กษัตริย์จะไม่ยอมเขา ไม่ปล่อยเราแน่ ผู้ศรัทธาตอบว่าลูกเอ๋ยมนุษย์อาจไม่ยอม แต่พระเจ้าทรงสดับฟังเสมอ เกวียนวัววิ่งไปตามทางดินกลางทุ่งนา เบื้องหลังฝุ่นตลบและจากที่ไกลได้ยินเสียงม้าควบเข้ามา นี่คือช่วงเวลาที่ก้าวเพียงก้าวเดียวอาจฝังเกียรติยศลงดิน ทหารของกษัตริย์วิ่งพล่านตามตรอก บุกเข้าบ้านผลักไสหญิงสาวทำให้เด็กๆตื่นตระหนก ความโกลาหลแผ่ซ่านไปทั่ว อาณาจักรทั้งมวลเต็มไปด้วยเสียงโกลาหลและความหวาดกลัว อำลาวลาอยู่ไหน ลูกสาวของเขาอยู่ไหน ชายชราพูดด้วยความหวาดกลัว บางทีพวกเขาข้ามแม่น้ำไปแล้ว ทหารรีบควบม้าออกไปทันที ผู้ศรัทธากับลูกสาวมาถึงสะพานไม้เก่าเหนือแม่น้ำ สารถีเกวียนวัวรู้สึกหวาดหวั่น สะพานนี้อ่อนแอ อาจไม่รับน้ำหนักวัวได้ ผู้ศรัทธากล่าว ปล่อยวัวไปเราจะเดินเอง พวกเขาปล่อยวัวเป็นอิสระ แล้วเดินช้าๆบนสะพานด้วยกัน เบื้องล่างน้ำเชี่ยวคำรามอย่างน่าสะพรึง ด้านหลังเสียงฝีเท้าม้าใกล้เข้ามา บนสะพานเวลาราวกับหยุดนิ่ง ถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ผู้ศรัทธากับลูกสาวรีบเข้าไปในป่า ไม่กี่นาทีต่อมาทหารก็มาถึงสะพาน พวกเขาเห็นแต่วัวแต่คนหายไปแล้ว ไม้ของสะพานนั้นเปราะบาง การข้ามด้วยม้าอันตรายเกินไป เมื่อกษัตริย์รู้ข่าว เขาก็ตะโกนว่า จะเผาแม่น้ำก็เถอะ แต่จงหาพวกเขาให้เจอ กลางคืนเสียงสัตว์ป่าดังในป่า หญิงสาวนั่งกอดเข่าใต้ต้นไม้ ผู้ศรัทธาคลุมผ้าคลุมให้ลูกสาวและตัวเองก็คอยเฝ้า เขามองฟ้าครั้งแล้ว ครั้งเล่าพลางกล่าวว่า พระเจ้าผู้ทรงเกริกเกียรตินี่คือบททดสอบของพระองค์ และเราคือบ่าวของพระองค์ ในความมืดเมื่อมองไม่เห็นศัตรู ความหวาดกลัวยิ่งทวีคูณ และคืนนี้เรากับทุกสิ่งในป่ากลายเป็นทหารศัตรู กษัตริย์เรียกสายข่าวพิเศษของตนมา ไปทุกหมู่บ้าน เรียกหัวหน้าหมู่บ้านทุกแห่งมา หากใครซ่อนพวกเขา บ้านนั้นจะถูกเผา น้ำเสียงของเขาไม่ใช่ของนักล่าอีกแล้ว แต่เป็นเพชฌฆาต ทหารออกเดินทาง บางแห่งทุ่งนาไหม้บางแห่งเสบียงถูกปล้น แต่ไม่มีใครพบร่องรอยผู้ศรัทธากับลูกสาว ในวันที่สี่พวกเขาหลบซ่อนใกล้มัสยิดเก่า หญิงสาวทำวูดูแล้วละหมาดนาฟิลสองรอกะอัด น้ำตาของเธอหลั่งรินในคำวิงวอน หากนี่คือเวลาตาย โปรดให้เราจบชีวิตพร้อมศรัทธา แต่หากยังมีชีวิตโปรดให้เกียรติคงอยู่ บางคำอธิษฐานเติมเต็มท้องฟ้าบางคำเติมเต็มหัวใจ ด้านหลังมัสยิดมีสุสานเล็กๆ พวกเขาซ่อนตัวอยู่ระหว่างหลุมศพ ทหารเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าได้ยินชัดเจน ทหารนายหนึ่งก้มมองเข้าไปในหลุมศพ แล้วบอกเพื่อนว่าไม่มีใครอยู่ อัลลอฮ์ทรงช่วยพวกเขาไว้ แต่เกมนี้จะดำเนินไปอีกไม่นาน หลังจากตามมาหา2 สัปดาห์กษัตริย์ เหนื่อยล้าแต่ความหยิ่งทะนงยังไม่สลาย คืนหนึ่งขณะอยู่ในกระโจมเพียงลำพังเขาฝันอีกครั้ง แม่น้ำกระท่อมการละหมาดและหญิงสาวผู้นั้น ชายชรากำลังอธิษฐานและในคำอธิษฐานนั้นมีพลังประหลาด กษัตริย์สะดุ้งตื่น ร่างกายชุ่มเหงื่อที่นี่คือที่ไหน เขาพึมพำกับตนเอง ข้าเคยเห็นแม่น้ำนี้มาก่อน บางครั้งการตามหาศัตรูพาเขาไปสู่ที่แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งโชคชะตาของเขากำลังจะเปลี่ยนไป รุ่งเช้ากษัตริย์สั่งกองกำลังพิเศษของตน ให้ออกค้นหาตามริมฝั่งแม่น้ำ หลายชั่วโมงต่อมาพวกเขามาถึงที่รกร้างแห่งหนึ่ง มีควันบางลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไกลๆ กษัตริย์ขับม้าเข้าไปใกล้ ริมฝั่งแม่น้ำมีเพิงเก่าๆหลังหนึ่ง ข้างนอกมีไม้สองท่อนวางอยู่กลางแดด กษัตริย์สั่งทหารหยุดอยู่ข้างนอกแล้วเดินเข้าไปเอง ภายในคือภาพที่เขาเคยเห็นในความฝัน ชายชรายกมืออธิษฐานอยู่ และหญิงสาวนั่งอยู่มุมห้อง นั่นคือช่วงเวลาที่ความฝันกลายเป็นจริง และความจริงสะท้อนใจมนุษย์ บางสิ่งในดวงตาของกษัตริย์แตกสลาย เขานั่งลงบนพื้นอย่างเงียบงัน ครั้งนี้เขาไม่มีถ้อยคำสั่งใดๆอีก มีเพียงหัวใจที่คอยฟัง โอ้พระผู้เป็นเจ้า พระองค์คือกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย พระองค์ประทานเกียรติแก่ผู้ที่พระองค์ประสงค์ และลดเกียรติแก่ผู้ที่พระองค์ประสงค์ หากทรราชผู้นี้เป็นเพียงบททดสอบสำหรับเรา ก็โปรดเอาเขาออกไป แต่หากยังมีประกายแห่งความดีในใจเขา โปรดชี้นำเขา โปรดใส่แสงสว่างลงในออกของเขา ให้ฉีกถึงความมืด แห่งความเขลา บางถ้อยคำไม่ได้กระทบหู แต่กระทบหัวใจ และหัวใจของกษัตริย์ก็ถูกโจมตีครั้งแรกแล้ว กษัตริย์ยืนอยู่ที่ประตู เขาขยับมือ แต่ประตูไม้ก็ส่งเสียงดัง เอียด หญิงสาวหันมองด้วยความตกใจแล้วถอยหลังไป แต่ผู้ศรัทธาไม่เงยหน้ายังคงอธิษฐานต่อไป เด็กสาวผู้นี้คือฝากฝังของพระองค์หรือไม่ ข้าอ่อนแอแต่พระองค์ไม่เคยพร่อง ข้าขัดสนแต่พระองค์มั่งคั่ง โปรดเปลี่ยนใจทรราชผู้นี้จากผู้พรากเกียรติ ให้กลายเป็นผู้ปกป้องเกียรติ ประโยคนี้สั่นสะเทือนมโนธรรมที่หลับไหลของกษัตริย์ เขาพูดกับตัวเอง เราคือผู้ทำลายเกียรติจริงหรือ นี่จะเป็นชื่อเสียงที่เหลืออยู่ของข้าหรือ ใบหน้ามารดาผุดขึ้นในความคิดของเขา ผู้เคยบอกเขาตั้งแต่เด็กลูกเอ๋ยพลังที่แท้จริง คือการเป็นที่พึ่งของผู้อ่อนแอ กษัตริย์ก้าวเข้ามาใกล้ชายผู้ศรัทธาอย่างช้าๆ หญิงสาวรีบหลบหลังบิดาด้วยความหวาดกลัว ผู้ศรัทธาจบคำอธิษฐานแล้วมองกษัตริย์เป็นครั้งแรก ในดวงตาของเขาไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เต็มไปด้วยความเมตตา เจ้าคือผู้ศรัทธาที่ข้าเห็นในความฝันนั่นเอง กษัตริย์เอ่ยด้วยริมฝีปากที่สั่นเครือ ข้าผิดไปแล้ว ข้าได้ทำความอยุติธรรมแก่เจ้า เมื่อทอราชยอมรับความผิดพลาดของตน นั่นคือช่วงเวลาที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ กษัตริย์ทรุดกายคุกเข่า โปรดยกโทษให้ข้า นี่คืออสูรที่ท่านเคยขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์แต่บัดนี้เขาได้กลายเป็นเชลยแห่งคำวิงวอนนั้น ในดวงตาหญิงสาวเต็มไปด้วยความประหลาดใจ หากท่านเปลี่ยนแปลงจริงต่อพระนามพระเจ้า เราขอยกโทษให้ ผู้ศรัทธากล่าว ลูกเอ๋ยประตูแห่งพระเจ้าจะเปิดเสมอสำหรับผู้ที่เคาะด้วยหัวใจอันจริงแท้ กษัตริย์เอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าเชื่อในพระเจ้าผู้ประทานความกล้าแก่เจ้า และเชื่อในศาสดาผู้กล่าวว่า เกียรติคือฝากฝังอันยิ่งใหญ่ เกียรติคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ทหารยืนอยู่ภายนอก กษัตริย์ออกมาประกาศ นับแต่นี้ศาสนาของข้าคืออิสลาม หญิงสาวผู้นี้ไม่ใช่ทาส แต่คือเกียรติของข้า และนับแต่นี้จะไม่มีสตรีใดต้องอยู่ด้วยความหวาดกลัวอีก ถ้อยแถลงนี้ไม่ก้องเพียงในกระท่อม แต่ดังก้องไปทั่วแผ่นดิน ไม่กี่วันต่อมา กษัตริย์แต่งงานกับลูกสาวของผู้ศรัทธา เป็นครั้งแรกที่เสียงอาซานดังขึ้นในพระราชวัง ผู้คนในแผ่นดินประหลาดใจแต่ไม่นานหัวใจพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป อาณาจักรค่อยๆกลายเป็นรัฐมุสลิม คำวิงวอนของผู้ศรัทธาสำเร็จผล ความกล้าของหญิงสาวกลายเป็นแบบอย่าง และกษัตริย์ก็พ่ายแพ้ต่อการชี้นำของพระเจ้า บางครั้งชัยชนะไม่ได้มาจากคมดาบ แต่จากคำวิงวอน และนี่คือเรื่องราวในวันนี้ หากท่านชอบวิดีโอนี้โปรดกดถูกใจ และแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านมากที่สุด แล้วพบกันใหม่